คุณเคยมองใครแล้วสงสัยไหมว่ามีอะไรเกิดขึ้นในหัวเขานะภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่าไรลี่ เธอเกิดในรัฐมินนิโซตาพร้อมกับ 5 อารมณ์ในหัวสมอง ได้แก่ลันลาเศร้าซึงเยแยงชุนชีลาเป็นคนแรกที่ปรากฏขึ้น เป้าหมายของลันลาคือการที่ต้องทำให้แน่ใจว่าไรลี่มีความสุขอยู่เสมอ เธอบอกว่าแต่ละความทรงจำมาจากช่วงเวลาสำคัญในชีวิตไรลี่จะกลายเป็นความทรงจำหลักของไรลี่ ความทรงจำหลักเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด เพราะทุกความทรงจำหลักส่งผลต่อบุคลิกภาพของไรลี่ อย่างเช่นเกาะฮอกกี้ เกาะติงตอง เกาะมิตรภาพ เกาะจริงใจ และเกาะครอบครัวสรุปคือเกาะบุคลิกภาพทำให้ไรลี่เป็นไรลี่ นั่นคือกลัวกลัว หน้าที่หลักของเขาก็คือการปกป้องไรลี่และทำให้เธอปลอดภัย นี่คือยายแยงเป็นคนดื้อสุดๆ ตรงสุดๆ และป้องกันไรลี่จากการได้รับสิ่งแปลกปลอมทั้งด้านร่างกายและสังคม นั่นคือฉุนเฉียวหลงไหลในการที่จะทำให้แน่ใจว่าทุกอย่างจะยุติธรรมกับไรลี่ ส่วนคนสุดท้ายคือเศร้าซึงไม่มีอารมณ์ไหนๆที่จะเข้าใจบทบาทของเศร้าซึงได้ เศร้าซึงอยากจะมองโลกในแง่ดีและอยากช่วยให้ไรลีมีความสุขแต่เธอก็พบว่ามันเป็นเรื่องยากในการคิดบวก อารมณ์ทั้งหมดล้วนอาศัยอยู่ในศูนย์บัญชาการใหญ่ภายใต้การควบคุมของจิตใจไรลี่ เป้าหมายของพวกเขาคือการที่ต้องทำให้แน่ใจว่าไรลี่มีความสุขอยู่เสมอ ตราบใดที่ไรลี่มีความสุขพวกเขาก็มีความสุขเช่นกัน แต่หลังจากนั้นไรลี่จำต้องย้ายบ้านตามพ่อแม่มายังเมืองซานฟรานซิสโกหลังจากพ่อของเธอต้องมาเริ่มงานที่ใหม่ในเมืองที่เธอไม่คุ้นเคย ชีวิตของไรลี่ต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เธอต้องปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ที่แตกต่างออกไปจากเดิม อารมณ์ทั้งห้าเลยช่วยไรลี่ทายเล่นๆว่าบ้านใหม่เธอเป็นยังไง บ้านที่เหมือนกับสวนสนุก หรือเป็นบ้านบนต้นไม้ล่ะ คุกกี้ไม่ใช่บ้านนะบ้านหลังนี้มีมังกรด้วย แต่ก็ต้องผิดหวังนะ เพราะบ้านใหม่ของไรลี่เป็นบ้านเก่าของคนอื่น ดูเหมือนไรลี่จะไม่พอใจกับบ้านหลังใหม่ ลันลาแนะนำให้ไปขนของลงจากรถ แต่รถขนย้ายจะมาวันพฤหัสบดี ลันลาและเพื่อนๆพยายามเตือนไรลี่เกี่ยวกับร้านพิซซ่าที่เธอเห็นตอนขับรถผ่าน อารมณ์ทั้งห้าต้องการให้ไรลี่ไปกินกับแม่ แต่ชุนเฉียวบอกว่าพิซซ่าโลกไหนใส่บรอกโคลีเขาจะไม่มีวันกินพิซซ่าแบบนั้น ระหว่างทางกลับบ้านของไรลี่อารมณ์ทั้งห้าได้กล่าวถึงความทรงจำที่สวยงามเกี่ยวกับการเดินทางของครอบครัวไรลี่เมื่อไม่กี่ปีที่แล้ว แต่ทันใดนั้นสีเหลืองของลันลาก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้าของเศร้าซึม ปรากฏว่าเศร้าซึมเพิ่งแตะโดนความทรงจำหลักและทำให้มันกลายเป็นสีฟ้าตลอดไป มันไม่ควรเปลี่ยนนะ เปลี่ยนกลับได้ไหม ดีจังพอไรลี่คิดถึงเวลานี้เธอก็จะเศร้าเก่งเนาะ อย่าแตะความทรงจำอื่นๆ จนกว่าเราจะรู้ปัญหา เศร้าซึมเธอเกือบแตะความทรงจำหลัก ถ้าแตะโดนเราจะเปลี่ยนกลับไม่ได้ ฉันรู้ฉันขอโทษ ฉันเป็นอะไรไม่รู้มันเหมือนฉันคุมสติไม่ได้ ไม่มีอะไรหรอกเธอแค่เครียด ฉันทำผิดพลาดบ่อยๆ ฉันแย่มากและน่ารำคาญ รู้ไหมอย่าจมอยู่กับสิ่งที่พลาดเรื่องร้ายกลายเป็นดีได้หาอะไรมันๆ หลังจากที่ไรลี่หลับไปแล้วลันลาก็สัญญากับตัวเองว่าเธอจะทำให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมอีกวันของไรลี่ เพราะพรุ่งนี้เป็นวันแรกที่ไรลี่ย้ายไปโรงเรียนใหม่ กลัวกลัวฉันต้องการดูความเป็นไปได้ทางลบของวันแรกในโรงเรียนใหม่ ฉันคิดนำไปเยอะใครสะกดอุกกาบาตเป็นบ้างแต่แยงทำให้ไรลีดูเด่นแต่ก็กลมกลืน ฉันเป็นเจดันแต่งตัวให้ไรลีเด็กคนอื่นจะยีเสื้อผ้าตัวเองเลย ชุนเฉียวขนฝันกลางวันลงมาฉันสั่งเพิ่มเผื่อในห้องเรียนน่าเบื่อ เศร้าซึงฉันมีงานสำคัญสุดยอดให้เธอนี่คือวงกลมความเศร้าเธอเก็บความเศร้าทั้งหมดไว้ในนั้น ในห้องเรียนครูบอกให้ไรลีแนะนำตัวต่อหน้าเพื่อนร่วมชั้นทุกคน ได้ค่ะ ฉันชื่อไรลี่แอนเดอร์สัน ฉันมาจากมินนิโซตา ตอนนี้อยู่ที่นี่ มินนิโซตาหนาวใช้ได้เลย ทะเลสาบเป็นน้ำแข็งเราถึงเล่นฮอกกี้ ขณะที่ไรลี่พูดอยู่จู่ๆสีเหลืองก็กลายเป็นสีฟ้า เศร้าซึมมาแต่ความทรงจำอีกแล้ว เป็นแบบนั้นจนย้ายบ้านมาเราเคยเล่นโป้งแตกกัน แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดตั้งแต่ย้ายมาขณะที่ทั้งสี่คนพยายามดูดความทรงจำออก ความทรงจำหลักที่เพิ่งออกมาก็กลายเป็นสีฟ้า และความทรงจำนั้นไม่ใช่ความทรงจำธรรมดาแต่เป็นความทรงจำหลัก ลันลาพยายามโยนความทรงจำหลักที่มีสีฟ้าทิ้งแต่ถูกเศร้าซึมหยุดไว้ทันที ทั้งสองแย่งกันความทรงจำหลักซึ่งทำให้ความทรงจำหลักที่เป็นตัวควบคุมลักษณะนิสัยของไรลี่ได้หลุดออกจากเครื่องควบคุมอารมณ์ ทั้งลันลาเศร้าซึมและความทรงจำหลักก็ถูกดูดลงไปที่ความทรงจำระยะยาวก่อบุคลิกภาพของไรลี่ถล่มหมดแล้ว คืนนั้นไรลี่นั่งกินข้าวเย็นกับพ่อแม่แต่เธอทำท่าแปลกๆเพราะอารมณ์ในหัวสมองของเธอตอนนี้เหลือเพียงฉุนเฉียวกลัวกลัวและแยง แต่ทั้งสามสงสัยว่าไรลี่จะมีความสุขได้ไงถ้าไม่มีลันลาอยู่ที่ศูนย์บัญชาการ โรงเรียนเยี่ยมมากพอใจยังไรลี่ตอบกลับคำถามของพ่อไรลี่พ่อไม่ชอบกริยาของลูกพ่อไม่รู้ลูกเอากริยาแบบนี้มาจากไหนขึ้นห้องไปเดี๋ยวนี้ ลันลาและเศร้าซึมกำลังอยู่ที่ความทรงจำระยะยาวทั้งสองต้องข้ามถังขยะความทรงจำไปด้วยสะพานถ้าตกลงไปพวกเขาจะถูกลืมตลอดกาล หลังจากนั้นพ่อก็มาขอโทษไรลี่พ่อเริ่มทำติงตองให้ไรลี่ดู แต่เพราะเกาะติงตองของไรลี่ถล่มแล้วเธอก็ไม่ได้ตอบกลับพ่อเลย เด็กหญิงแค่มองพ่อด้วยสายตาที่เย็นชาเกาะติงตองหายไปนั่นแปลว่าไรลี่อาจจะเสียมิตรภาพฮอกกี้ความจริงใจและครอบครัว ทั้งสองต้องข้ามเกาะมิตรภาพไปแต่เศร้าซึมกลัวว่าพวกเขาจะข้ามไม่ได้ ลันลาพยายามคิดบวกแต่เศร้าซึมกลับอยากจะยอมแพ้ ลันลาบอกว่าพวกเขาจะลองอ้อมไปทางกินลมชมวิว หลังจากนั้นทั้งสองก็เจอพนักงานสมองที่ทำหน้าที่ล้างความทรงจำเก่าๆของไรลี่ พนักงานสมองได้ล้างความทรงจำที่คิดว่าไม่จำเป็นต้องจำสำหรับไรลี่ หลังจากนั้นก็มีปัญหาเกิดขึ้นเมื่อไรลี่วิดีโอคอลกับเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทของไรลี่มีเพื่อนใหม่และนั่นไม่ใช่เรื่องดีสำหรับไรลี่ ชุนเฉียวรู้สึกว่าเรื่องนั้นมันไม่ยุติธรรมกับไรลี่เขาก็เลยระเบิดและเกาะมิตรภาพก็หายไป ลันลาและเศร้าซึมต้องเดินทางกลับไปยังที่ศูนย์บัญชาการก่อนที่เกาะที่เหลือจะหายไปตามด้วย ทันใดนั้นทั้งสองก็พบกับเพื่อนเก่าของไรลี่เพื่อนคนนั้นชื่อปิงป่องเป็นเพื่อนในจินตนาการของไรลี่ไรลี่ชอบเล่นกับปิงป่องตอนที่เธอยังเป็นเด็ก ใครคือเพื่อนที่ชวนให้เฮปิงป่องปิงป่องจำได้ไหมตอนนายกับไรลี่เล่นดนตรีฉันไปคอนเสิร์ตพวกนายทุกครั้ง ใช่ฉันเป่าจมูกปูดปิงป่องปิงป่องส่วนใหญ่ปิงป่องเป็นขนมสายไหมแต่โดยรูปร่างเขาเป็นครึ่งแมวครึ่งช้างครึ่งโลมาและร้องไห้เป็นลูกอม เพราะพอโตหน่อยก็ไม่ค่อยมีใครเรียกหาเพื่อนในจินตนาการฉะนั้นปิงป่องก็เลยอยู่ที่ความทรงจำระยะยาวมาหลายปี ปิงป่องถามลันลาและเศร้าซึมว่าทำไมคนสองคนไม่ขึ้นรถไฟความคิดเพื่อกลับไปยังที่ศูนย์บัญชาการ รถไฟความคิดมันไปทั่วทุกทีแต่มีสถานีอยู่ดินแดนจินตนาการและปิงป่องก็รู้ทางลัดไปที่นั่นไม่คาดคิดว่าทั้งสามเกือบจะกลายเป็นนามธรรมโชคดีที่พวกเขาหนีไปได้ทัน แต่ทั้งสามขึ้นรถไฟความคิดไม่ทันหลังจากนั้นปิงป่องก็แนะนำให้ทั้งสามเดินข้ามแดนจินตนาการเขาบอกว่ารถไฟจอดที่นั่นเสมอก่อนไปศูนย์บัญชาการ แดนจินตนาการมีทั้งป่าเฟรนช์ฟรายเมืองถ้วยรางวัลเมืองเมฆบ้านสำหรับไพ่และแฟนในจินตนาการของไรลี่ วันนี้ไรลี่มีการแข่งฮอกกี้ที่โรงเรียนใหม่ยายแหยงบอกว่าถ้าไรลี่ใช้เกาะฮอกกี้มันจะยุบตัวและเพราะความทรงจำหลักหายไปแล้วไรลี่ก็เล่นฮอกกี้ไม่เป็น นั่นเป็นเหตุผลที่เกาะฮอกกี้ของไรลี่ถล่มไปกลับไปที่ความทรงจำระยะยาวในขณะนั้นพนักงานสมองกำลังทำงานอยู่ พวกเขาได้เอาของในแดนจินตนาการของไรลี่ไปทิ้งขยะรวมทั้งจรวดของไรลี่และปิงป่อง เศร้าซึมก็เลยไปปลอบใจปิงป่องลันลาคิดว่าเศร้าซึมจะทำให้ปิงป่องรู้สึกแย่กว่าเดิมไม่คาดคิดว่าการปลอบใจของลันลาก็ช่วยให้ปิงป่องรู้สึกดีขึ้นได้ ทั้งสามก็เลยเดินทางไปที่สถานีรถไฟความคิดต่อ ในขณะนั้นไรลี่กลับถึงบ้านแล้วก็ไปนอนทันที เพราะไรลี่หลับแล้วรถไฟความคิดก็เลยไม่วิ่งทั้งสามจึงจะติดอยู่ที่นั่นถึงเช้า ทั้งสามพยายามปลุกไรลี่ให้ตื่นและพบว่าคนที่สามารถช่วยพวกเขาได้ในตอนนี้ก็อยู่ที่โปรดักชั่นผลิตฝัน นักแสดงทุกคนจะแสดงบทตามเหตุการณ์ที่ไรลี่พบเจอในระหว่างวัน แล้วจัดฉากห้องเรียนความทรงจำของวันนี้เข้ามาแล้ว หลังจากนั้นทั้งสามก็ถูกค้นพบพนักงานรักษาความปลอดภัยของโปรดักชั่นผลิตฝันก็ขังปิงป่องไว้ในสถานที่ที่เรียกว่าจิตใต้สำนึกที่เก็บความกลัวขึ้นสูงสุดของไรลี่และขังพวกตัวสร้างปัญหา อย่างเช่นผักบรอกโคลีบันไดลงชั้นใต้ดินและเครื่องดูดฝุ่นของคุณยาย แจงเกิลเป็นตำรวจของที่นี่แต่เขากำลังหลับสนิทอยู่ไรลี่ก็เลยช่วยปิงป่องหนีไปได้อย่างง่ายดาย ตอนนี้ทั้งสามต้องปลุกไรลี่ให้ตื่นก่อนจู่ๆก็มีไอเดียผุดขึ้นในหัวของไรลี่พวกเขาก็เลยไปปลุกแจงเกิล แล้วพาแจงเกิลไปที่โปรดักชั่นผลิตฝันความกลัวที่แจงเกิลนำมาก็ปลุกไรลี่ตื่นขึ้นได้ทันที เพราะไรลี่ตื่นขึ้นแล้วรถไฟความคิดก็กลับวิ่งมาอีกครั้งรถไฟความคิดจะวิ่งไปยังที่ศูนย์บัญชาการ ทั้งสามได้ขึ้นรถไฟขบวน 13 เพื่อเดินทางกลับไปยังที่ศูนย์บัญชาการ หลังจากที่ไรลี่ตื่นขึ้นมาชุนเฉียวก็ให้เธอหวนนึกถึงความทรงจำเก่าๆชุนเฉียวบอกว่าเพราะความทรงจำหลักที่มีความสุขทั้งหมดของไรลี่เกิดขึ้นในมินิโซตาเขาก็เลยอยากให้ไรลี่กลับมินิโซตาและสร้างใหม่ ชุนเฉียวบอกว่านั่นไม่ใช่การหนีออกจากบ้านแต่เป็นโครงการเพิ่มความสุขให้ความทรงจำหลักแต่เพราะไรลี่ไม่มีเงินจ่ายค่าตั๋วเธอก็เลยขโมยเงินจากกระเป๋าแม่ เพราะไรลี่ไปขโมยเงินจากกระเป๋าแม่เกาะจริงใจของเธอก็เลยถล่มไปอย่างรวดเร็วและทางกลับบ้านของทั้งสามก็เสียไปอีกทาง ทั้งสามต้องเดินไปที่เกาะครอบครัวความลังเลของกลัวกลัวไม่สามารถหยุดแผนการของชุนเฉียวเพราะไรลีต้องการหนีออกจากบ้านเกาะครอบครัวจึงกำลังจะถล่มไปแต่ทันใดนั้นทั้งสามก็เห็นท่อรำลึกความจำทั้งสามรู้ตัวทันทีว่าสามารถกลับไปยังที่ศูนย์บัญชาการด้วยท่อรำลึกความจำได้ แต่ถ้าเศร้าซึมเข้ามาในท่อรำลึกความจำความทรงจำหลักจะเศร้าลันลาไม่มีทางเลือกนอกจากจะทิ้งเศร้าซึมไว้ที่นั่น แต่เพิ่งไปได้ครึ่งทางท่อรำลึกความจำก็เสียทำให้ลันลาตกอย่างอิสระ ปิงป่องก็ตกลงไปที่นั่นโดยไม่ได้ตั้งใจ ปิงป่องบอกว่าทั้งสองติดอยู่ที่นั่นและจะถูกลืมเลือน หลังจากนั้นลันลาก็เจอความทรงจำเก่าๆที่ไรลี่ลืมไปแล้ว และตอนนี้ลันลาก็เข้าใจได้ว่าความเศร้าเป็นสิ่งที่ผูกมัดครอบครัวและเพื่อนไว้กับไรลี่ ความโศกเศร้าช่วยให้ไรลี่เติบโตขึ้นลันลาบอกว่าพวกเขาต้องกลับขึ้นไปให้ได้พวกเขาจะกลับไปโดยจรวดของปิงป่อง ใครคือเพื่อนที่ชวนให้เฮได้เจอกับเขาต้องร้องฮูเร่ใครสุดยอดไม่เคยโยเยและชอบเพลงนี้ไม่มีโลเลใครคือเพื่อนที่ชวนให้เฮ ทั้งสองพยายามเดินทางกลับไปโดยจรวดของปิงป่องแต่ไม่ว่าทั้งสองจะพยายามมากแค่ไหนพวกเขาก็ล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า ปิงป่องพบว่าแขนของเขาเริ่มหายไปเขาก็เลยตัดสินใจจะช่วยลันลาให้กลับไปยังที่ศูนย์บัญชาการให้ได้ ทั้งสองลองใหม่อีกครั้งแต่คราวนี้ปิงป่องเลือกที่จะโดดจากจรวดเพื่อให้ลันลากลับไปยังที่ศูนย์บัญชาการได้ ปิงป่องฝากความหวังไว้ที่ลันลาให้พาไรลี่ไปดวงจันทร์แทนเขา เขาเลือกที่จะถูกลืมเลือน ลันลาสัญญากับปิงป่องว่าเธอจะทำให้ไรลีมีความสุข ในขณะนั้นไรลี่กำลังเดินไปที่สถานีขนส่ง จู่ๆเธอก็ได้รับโทรศัพท์จากแม่ แต่ชุนเฉียวบอกว่าไรลี่ต้องการความทรงจำหลัก ไรลี่ก็เลยไม่รับโทรศัพท์จากแม่ เกาะครอบครัวก็เลยหายไปตามด้วย หลังจากนั้นลันลาและเศร้าซึมก็กลับมาเจอกัน ทั้งสองได้เดินทางกลับไปยังที่ศูนย์บัญชาการด้วยกันด้วยความช่วยเหลือจากแฟนในจินตนาการของไรลี่ถึง 10 คนเลย ลันลาและเศร้าซึมกลับไปได้ทันก่อนที่ไรลี่จะกลับไปที่มินิโซตา ลันลาพบว่าตอนนี้ไรลี่ต้องการความช่วยเหลือจากเศร้าซึม หลังจากที่เศร้าซึมปิดไฟไรลี่ก็เลิกความคิดที่จะหนีออกจากบ้าน ไรลี่รีบวิ่งกลับบ้าน ลันลามอบความทรงจำหลักให้เศร้าซึมเพื่อให้เธอเอาไปใส่ในเครื่องควบคุมอารมณ์ ความทรงจำหลักกลายเป็นสีฟ้าอย่างรวดเร็ว ความเศร้าทำให้ครอบครัวของไรลี่ใกล้ชิดกันมากขึ้น นี่เป็นครั้งแรกที่มีความทรงจำหลักที่มีทั้งสีเหลืองและสีฟ้าซึ่งเป็นทั้งความสุขและความเศร้า หลังจากนั้นความทรงจำหลักของไรลี่ไม่มีเพียงแต่ความสุขหรือความเศร้าแต่มีอารมณ์ที่หลากหลายมากมายด้วย ในความเป็นจริงแล้วความเศร้ามันก็กลายเป็นสิ่งที่ให้เราเรียนรู้ทำให้เราได้เติบโตและเป็นความทรงจำที่สอนเราได้หลายอย่าง ไม่มีใครที่สามารถสุขได้ตลอดแต่ก็ไม่มีใครที่เศร้าไปได้ตลอดเหมือนกัน ความหลากหลายทางอารมณ์เกิดขึ้นได้เสมอ แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นสิ่งที่เรียกว่ามนุษย์นั่นเอง